สวัสดีค่ะเจอกันเลยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องแนนด้าหรือว่าน้องนีอีกแล้วค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะ กับน้ำหอม ก่อนหน้านี้ไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนชอบน้ำหอม แต่คือแค่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนอยากตัวหอมๆตลอดเวลา แล้วกลิ่นที่แนนจะใช้ก็จะเป็นกลิ่น feel เดิม ถ้าใครจำได้คือคลิปเดิมที่แนนเคยบอกไปนะ เปิดกุน้ำหอมว่ามีหมดกี่ขวดใช่ไหม ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยเอยอะไรเอยดูสะอาด ดูสะอ้าน แล้วก็ยังมีกลิ่น fresh ต่างๆ นานาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ไม่ปวดหัว เพราะว่าแนนเป็นคนไม่ไม่ไม่ชอบกลิ่นปวดหัว ไม่ชอบกลิ่นแบบ fruity มันจะเวียนหัวเด้ออายด้วยอากาศเมืองไทยเอยอะไรเอยแล้วก็กลิ่นตัวกลิ่นเปรี้ยวเราด้วย รวมเบ็ดเสร็จเปรี้ยวกับเปรี้ยวเจอกันมันจะปวดหัวนะคะ วันนี้แนนก็เลยรู้สึกว่าเราโตเป็นสาวละน้ำหอมที่แนนเคยรีวิวไปทั้งหมดนะคะ ตอนนี้ไม่ได้ใช้เลย เราได้ไปเปิดประสบการณ์ เราได้ไปดมกลิ่นน้ำหอม บางกลิ่นที่ไม่มีในไทยอ่ะ มันใช่เลย มัน มันคลิกเลย มันรู้สึกว่าแบบเราเป็นอีกหนึ่ง mood หนึ่งอารมณ์เลย ถ้าอยากรู้แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็เป็นขวัญและกำลังใจให้แน่หน่อยนะคะ เดี๋ยวแนนไล่จากกลิ่นที่เปลี่ยนโลกก่อนละกัน เป็นกลิ่นเปลี่ยนโลก หลุดออกจากกรอบเดิมที่เคยเป็น ก็คือกลิ่นนี้นั่นเองนะคะ จากแบรนด์คิลเลียนค่ะ เป็นแบรนด์ดังนะคะ จากฝรั่งเศส ชอบจริงใช้จริง คือหมดไปแบบแบบจะครึ่งขวดแล้วอะคือต้องเล่าก่อน signature ของแบรนด์คิลเลียนนะคะ คือเขาจะเอาตัวพวกแอลกอฮอล์ค่ะ มาเป็น base กลิ่นแรกให้เราได้กลิ่นสัมผัสไป เป็นเหล้า เป็นต่างๆ feel วอดก้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแนนเลือกเป็นกลิ่นนี้นะคะ ชื่อกลิ่นว่า
Flower of Immortality.
ต้องบอกก่อนนะว่าด้วยความที่ขวดเนี้ยจะเปลี่ยนโลกของแนนมาเป็นกลิ่นที่เรากล้าหลุดออกจากกรอบเดิมใช่ปะแต่เขายังมีความเป็นดอกไม้ที่ไม่ใช่ดอกไม้หวานอะแล้วก็ไม่ใช่ดอกไม้ที่ fresh แบบที่เคยมีอะคือกลิ่นเนี้ยค่ะจะมีผลไม้มีดอกไม้แล้วก็มีพีชอยู่ในนั้น คือกลิ่นพีชจะเด่นขึ้นมามาก ทุกคนลองนึกภาพตามนะคะ เหมือนโซจูรสพีชค่ะ จริงๆ ฉีดครั้งแรกปุ๊บ เหมือนโซจูรสพีชหกใส่ร่างกายน้องแนนค่ะ แต่พอผ่านไปแล้วประมาณ สิบ นาทีอะกลิ่นมันเริ่มแบบได้แล้วอะคือกลิ่นเขาจะหอมแบบละมุนละมุนเหมือนกลิ่นแบบฟางเหมือนกลิ่นแบบอยู่บนหญ้าแบบมันดูเหมือนสวนดอกไม้ใหญ่ๆอะทุกคน คือไม่ได้เป็นดอกไม้อึบอะแต่เป็นดอกไม้ที่แบบกระจายกระจายเบาๆฟุ้งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแนนชอบอีกอย่างคือกลิ่นเขาหนึบมากหนึบเนี่ยคือติดทนมาก ทนแบบซักผ้าแล้วอะกลิ่นก็ยังอยู่ เฮ้ยกลิ่นอะไรขนาดนี้ เราเป็นแบบประเภทโหยหาการที่น้ำหอมติดกลิ่นตัวนานๆด้วยไง แล้วพอมาเจอบ้านคิลเลียนนี้นะ แล้วก็คือแบบแนนป้ายแบบป้ายยาเพื่อนรอบตัวเลย เพื่อนรอบตัวก็ไปซื้อตามกันสุดฤทธิ์สุดเดช แต่ว่าไปซื้อกลิ่นอื่นนะนะคะ แต่ว่าราคาสูง แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ห้าสิบมิลลิลิตร นะ คือน้อยมากทุกคน แต่ว่า แปดพัน กว่า โหดมากราคาโหดมากแต่ว่าก็ถูกใจสุดๆทำให้เราได้แบบก้าวข้ามไงเอออันนี้คือกลิ่นแรกที่นั้นอยากจะแนะนำเลยนะคะต่อในตระกูลบ้านคเลียนก็คือกลิ่นนี้ชื่อกลิ่นว่า
Rolling in Love.
น่าคือกลิ่นเนี้ยได้ที่อเมริกาก็ด้วยความที่เราอะติดใจจากคิลเลียนขวดที่แล้วมาเนาะแนนก็เลยรู้สึกว่าเอออยากได้อีกสักขวดหนึ่งที่เป็นคิลเลียนแล้วก็รู้สึกว่าแบบถ้าผู้หญิงที่ต้องการความแบบเซ็กซี่อะควรจะใช้ กลิ่นนี้เป็นเซ็กซี่ที่ไม่ได้เซ็กซี่เลี่ยนๆอะแอบน่ารักแอบหวานแอบมีแบบไร้เดียงสาหน่อยๆคือเหมือนเพิ่งหัดเซ็กซี่อะเออจริงๆแล้วรู้สึกว่ากลิ่นนี้มันตรงกับแนนมากเพราะว่าเราเพิ่งหัดเซ็กซี่เนี่ย เราเป็นสาวแบบเพิ่งหัดเซ็กซี่เออจริงๆก็เลยรู้สึกว่าชอบกลิ่นนี้แต่ว่ากลิ่นนี้ส่วนใหญ่ชอบฉีดตอนกลางคืนแบบไป on the party อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะหวานและอีกนิดนึงใกล้หวานและกำลังจะปวดหัวละแต่ไม่ปวดจะมีกลิ่นนำขึ้นมาเลยนะคือ almond milk ดมปุ๊บคือมันจะนวลเหมือน almond milk อะนึกออกปะมันก็เลยทำให้แบบอุ้ย ผู้หญิงคนนี้น่าชิม เออพอเขาได้ไปแล้วผ่านไปสิบนาทีอะทุกอย่างจะกลายเป็นกลิ่นดอกไม้ที่ให้อีกอารมณ์หนึ่งเลยอะจากตอนแรกที่ดูแบบหวานน่าชิมสักพักนึงกลายเป็นแบบผู้หญิงที่มีความรู้สึกว่าดอกไม้ท่วมตัวเลยแต่เป็นดอกไม้ที่ไม่ใช่ดอกเล็กๆอะเออไม่ใช่แบบดอกไร้เดียงสาแต่เป็นดอกที่ดูมีอะไรน่าค้นหา เธอเอ้ยฉันพูดตรงนี้เลยนะว่าขวดนี้ต้องมีเพิ่งได้มาจากอเมริกาไม่นานนี่ลดไปเยอะมากเพราะฉีดบ่อยจริงๆทุกคนแล้วกลิ่นเขาติดมากคือติดมากติดเสื้อผ้าติดสุดๆแต่นั้นไม่แน่ใจคือทุกๆกลิ่นนะคะพอเขามาผสมกับกลิ่นตัวเราผสมกับเหงื่อเราผสมกับทุกอย่างที่เป็นเราอ่ะมันจะได้อีกกลิ่นหนึ่งทุกคนนึกออกไหมแน่น่ะค่อนข้างที่จะชอบอันนี้เพราะว่าพอมันผสมกับตัวเราแล้วมันมันไม่ปวดหัวเออ นี่ก็คือบ้านคินเลียนราคาอันนี้ก็ เก้าพันห้าร้อย เพราะว่ามีอะไรลายเซ็นยายเจ้าของเลย เก้าพันห้าร้อย แต่ก็แพงอยู่ดีนะความรู้สึกน้ำหอม ห้าสิบมิลลิลิตร อ่ะ ขวดเกือบหมื่นแพงนะเธอทำเล่นมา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 ต่อน้ำหอมขวดนี้คือโดนป้ายยามาจากพี่นัทคือจริงๆพี่นัทตัดซื้อมาแล้วขวดหนึ่งแล้วพี่นัทบอกว่าแกกินนี้นะถ้าฉีดไปแล้วอ่ะให้ความรู้สึกคือการเป็นสาวสาวสะพรั่งเต็มตัวแนนก็เลยบอกเฮ้ยขอลองฉีดก่อนเราก็ลองฉีดไปปุ๊บแล้ววันนั้นมีแต่คนทักใช้น้ำหอมอะไรอ่ะใช้น้ำหอมอะไรอ่ะเพราะว่ากลิ่นเนี้ยค่ะเป็น feel popular แต่ว่ายังไม่ได้มากเออนั่นก็คือยี่ห้อนี้นะคะ
Maison Francis Kurkdjian Baccarat Rouge.
Maison Francis Kurkdjian Baccarat Rouge.
หอมมากเพราะนี่คือกลิ่น signature ของเขาเลย ความรู้สึกมันจะมีความโตเป็นสาววัยทำงานแต่ว่าจะยังมีความแบบเปรี้ยวของผลไม้เข้ามาสอดแทรกยังไม่เพียงพอ เวลาตอนนาง fade อะแล้วผสมกับกลิ่นเราแล้วอะมันจะมีความแบบเขาเรียกฟีโรโมนอะเกิดขึ้น ไม่ไหวพี่สาวกลิ่นนี้ยั่วสุดๆพี่สาว คือพี่นัทฉีดกลิ่นนี้จนแบบเหมือนผู้ชายรอบข้างคือต้องถามกลับว่าแบบใช้กลิ่นอะไรทำไมหอมจัง ฉันก็เลยซื้อตามเลย แต่ว่าก็ใช้ไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ลดไปเยอะแล้วนะคะ อันนี้ขวด เจ็ดสิบมิลลิลิตร นะคะ หมื่นสามพัน กว่าคุณแม่ โหดมาก แต่ว่าต้องบอกก่อนว่ารูปลักษณ์ขวดสวยจริงๆนะคะ นี่ เห็นแล้วยั่ว เห็นแล้วว่าโอเคโอเคโอเคซื้อ ถามว่าปริมาณของกลิ่นที่ติดติดมากค่ะ ติดทนมากค่ะ คือแบบหอมละละมุนละไมละเรานัวนัวฉันไม่รู้จะจะบรรยายคำว่าอะไร แต่ว่าอยากให้ไปดม เพราะว่าหอมมากจริงๆนะคะ คือตอนนี้เหลือสามขวดใช่ป่ะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเป็นสามกลิ่นที่ตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็นน่ะ จริงๆ แบรนด์นี้มาจากอังกฤษนะคะ ชื่อแบรนด์ว่า
Penhaligon's.
นั่นแหละค่ะ เอ่อ signature ของแบรนด์เขาก็คือว่าตรงหัวน้ำหอมอะค่ะ จะเป็นรูปสัตว์ต่างๆ แล้วจะให้ความรู้สึกตามสัตว์นั้นๆ เอ่อ ยั่วเพศตามนั้นๆ อะไรเงี้ย ก็จะมีกลิ่นแรด หัวช้าง หัวม้า หัว เอ่อกระต่าย หัวอะไร คือมันจะได้ feeling ที่เป็นสัตว์นั้นๆ หัวเนี้ยที่นันซื้อมานะคะ จะเป็นหัวจิ้งจอก เออ เปรี้ยวซ่าแซ่บ แต่ทำไม ขี้อ้อน เพราะว่าเราเป็นสาวจิ้งจอก กลิ่นแรกสัมผัสแรกที่จะได้กลิ่นเลยนะ จะนวล ทำไมเธอดูน่ารักจังเลย เฮ้ย นี่เป็นผู้หญิงแบบไหนเนี่ย เริ่มสับสนแล้ว มีหลากหลาย character จังเลย feel จิ้งจอกเลย หน้าตาดูหยิ่งยโส แต่ว่าภายในแล้วคือเป็นแบบขี้อ้อน คือ base หลักเลยอะค่ะ ก็คือ rose คือนันหยิบขึ้นมาปุ๊บแล้วนันดมเนี้ย นันนันเอาเลย จริงๆ คือไม่ฉีดลงตัวด้วย นันบอกเขาเอาเลย เพราะว่ามันหอมมาก หอมมาก แต่ทำไมรู้ไหม พอกลับบ้านมา มาดม กลิ่นเหมือนอะไรรู้ไหม กลิ่นของ Dior ชื่อกลิ่นว่า Peony อะไรสักอย่างเนี่ย เดี๋ยวแปะรูปให้คือกลิ่นนี้ แล้วฉันมีแล้ว ฉันก็ว่าทำไมฉันตกหลุมรัก ก็เพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่คุ้นเคย แต่มันจะให้ความหนักกว่า มันจะให้ความทุ้มกว่า หลับตาดมเหมือนเลย แต่หลังจาก fade อะไม่เหมือน พอหลังจาก fade แล้วค่ะ Dior ค่ะ รุ่นเนี้ยมันจะมีความแบบลุคคุณหนูคุณหนูหวานหวานละมุนละไมไป แต่ถ้าเกิดเป็นขวดนี้ของยี่ห้อนี้นะ มันจะมีความแบบแอบแสบกินได้ อะไรอร่อยต้องเป็นชั้น มันก็เลยทำให้ต่างกัน มันเลิศนะ มันให้หลายกลิ่นนะ มันหลากหลายอารมณ์นะ อันนี้คือเขาหลักๆเลยจะมี rose woody แล้วก็แมนดารินนะคะ แล้วก็คือติดมาก แต่ว่าไม่มากเท่าสามตัวแรกนะ ประมาณแบบ ห้าหก ชั่วโมงอะไรเงี้ย แล้วก็ติดเสื้อผ้ามากกว่าติดตัว ราคาสูงนิดนึง ขวดนี้นะคะ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร หมื่นสองพัน แพงมาก ดิฉันก็ค่อยๆฉีดค่ะ คนเพราะมันแพง มันโหดร้ายเหลือเกินน้ำหอมน่ะ ก็ไปลองดมกันได้นะคะ มาถึงการเข้ารอบชิง รอบชิงตำแหน่งที่เป็นกลิ่นที่ฉันเลือกยากมาก เพราะว่าหอมมากแล้วมันก็เปลี่ยนตัวตนที่นั่นเป็นไปเลยนะคะ ทั้งสองกลิ่นนี้ กลิ่นที่จะเอามาก่อนนี่ก็คือกลิ่นของเนี่ยโรยเว่นะคะ นี่ ราคาดี อ่ะ ต้องให้เขาก่อนราคาดี กลิ่นติดมาก กลิ่นติดมาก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 อาบน้ำแล้วกลิ่นก็ยังอยู่ คือถ้าเกิดวันไหนนั้นฉีดผมไปด้วยนะ คือผมนั่นอะกลายเป็นกลิ่นนั้นเลย กลิ่นเฮอร์เมล่าเอาไม่อยู่อะก็คือกลิ่นเนี้ยให้ความรู้สึกแบบ เบาสบาย หวานอบอุ่นแล้วก็สะอาด ผู้หญิงคนนี้อยู่ใกล้ๆนานๆได้ เป็น feel คนดีคนหนึ่ง ไม่เป็นบทอื่น เป็นบทคนดีเท่านั้น บทอื่นไม่เล่น สบายสบายทั้งวันแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะ คือมันไม่ได้กลิ่น fresh ขนาดแบบสดชื่นนะ มันเป็นกลิ่นสบายสบายทุกคน มันเป็นกลิ่นที่ดมได้ทั้งวันแบบผ่อนคลายจังเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าให้พูดนะ เหมือนเครื่องหอมวางในบ้านอะมันเลยจะสบาย feel นั้นอะนึกออกไหมกลิ่นนี้คือได้มากๆ แล้วแนนชอบตอนนาง fade พอนาง fade แล้วอะนางจะเป็นกลิ่นที่ drop ลง มันจะให้ความรู้สึกว่าไม่อึดอัดไม่แสบจมูก แล้วมันก็โคตรของโคตรสบายจมูกอะเป็นวันชิลๆของเราอะคือต้องต้องกลิ่นนี้เท่านั้น ถ้าวันไหนแนนแบบวันนี้ไม่มีงานนะ ฉีดกลิ่นนี้เลย เพราะมันเตรียม relax time ทั้งวันเลยอะร้อย มิลลิลิตร สามพันห้าร้อย บาท คือคุ้มมากๆ ลองไปหาซื้อกันดูแล้วกันเนี่ย คือแบบอยากให้ได้กลิ่น อยากให้ดมว่ามันมันเลิศ แล้วคุณพี่จะเข้าใจคำว่าทำไมฉันยอมเปลี่ยนโลก การเปลี่ยนกลิ่นน้ำหอมเลยนะคะ แล้วนี่คือลูกรัก ขึ้นแท่นลูกรักเลย ฉีดเกือบทุกวัน ก็คือต้องกลิ่นนี้เลย The Matcha ของ Le Labo นะคะ เป็นกลิ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งมาจาก Le Labo เลย พี่ บี เอ เขาบอกว่ากลิ่นเนี้ยวางขายก่อนคริสต์มาส คนกว้านซื้อหมดทุกสาขา มันมันจะ the best ขนาดนั้นเลยเหรอ เขาบอกว่าเนี่ยเหลือแค่สามขวดสุดท้าย เธอจะเอาไหม นั่นก็แบบ มาลองอีกสักตั้ง แล้วพอเอามาใช่ไหมทุกคน first แรกอะคือมันจะมีความกลิ่นหนัง กลิ่นเข้มๆ กลิ่นแน่นๆ อึบอึบเลยนะ คือฉีดปุ๊บมันอึบมันเข้มมันแมนมากมัน strong มากเลยอะแต่พอน้อง fade เท่านั้นน่ะทุกคนเหมือนอีกคนหนึ่งเหมือนอีกร่างหนึ่งยังมีความ strong อยู่ แต่เรามีความแบบแอบซ่อน something บางอย่างอะไรไม่รู้ คือไม่รู้กลิ่นอะไรอยู่ข้างใน มันหอมมาก คือถ้าเกิดฉีดกลิ่นนี้ไปอยู่ใกล้ผู้ชาย ผู้ชายก็รู้สึกว่าแบบกลิ่นเนี้ยมันไม่ได้ทำให้เขาปวดหัว มันไม่ได้กลิ่นหวานอะมันเป็นกลิ่นที่แบบเท่ๆ คนนึงเหมือนคุยกับผู้หญิงแมนๆหนึ่งคนอะไรเงี้ย ถ้าวันไหนต้องการความ strong ก็จะฉีดกลิ่นนี้นะคะ กลายเป็นกลิ่นลูกรัก เพราะอะไร ให้หนึ่งความติดทนนานค่ะ ติดทุกอย่างบนโลกใบนี้ เบาะเก้าอี้เอยอะไรเอยเบาะรถเอย คือ ติดหมดเลยกลิ่นกระเป๋าดิฉันก็เปลี่ยนเป็นกลิ่นนี้แล้วเพราะว่าพอสะพายปุ๊บมันติดอยู่ตรงสายไงมันก็ติดกลิ่นไปเลยนะคะติดชิบหายวายวอดขอใช้คำนี้ แน่นมากอึบไม่ไหวถ้าใครอยากได้กลิ่นน้ำหอมติดติดทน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 พวกเขาแบบทนนะเอาอันนี้เลยเดอะมัทฉะเท่านั้นราคาสูงมากหมื่นนิดๆนะคะแต่แนนไม่แน่ใจว่าในไทยอ่ะกลิ่นเนี้ยเข้าหรือยังเพราะว่าแนนซื้อมาจากอเมริกาไงไม่ว่าจะยังไงอ่ะอยากให้ไปลองดมของจริงก่อนอย่าอย่ามัวแต่ฟังแนนนะความชอบส่วนบุคคลมันก็แล้วแต่กันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือในนี้เหมือนมาเล่าสู่กันฟังละกันว่าแบบเออมันมีกลิ่นประมาณนี้นะมันเป็นอะไรที่แบบให้ความรู้สึกประมาณนี้นี้นะคะแล้วก็น่าลิ้มลอง ยังไงวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นางด้วยนะคะแล้วก็คอมเมนต์เมาท์มอยบอกกันนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ